นี่พี่น้อง ไก่มันแล่นนำก้นนาตาลี มันเอาสิเกือมัน สบายดีสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องทั้งลาวทั้งไทย บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณ 2 โมงกับอีก 2 นาทีพี่น้อง วันนี้นาตาลีสิพาพี่น้องมางมหอยในหนองสระอยู่บ้านอยู่เฮือนนะ ในหนองบ้าน หนองอยู่บ้านอยู่เฮือนนี่แหละ ใกล้ๆ นี่แหละ โอ้ย ไปกินแกงอันนะพี่น้อง แกงยอดพร้าว แกงต้นพร้าวหั้นนะ สะพามาแหนนท้องอึ่งลึงพี่น้อง โอ้ย ส่ำอันตีนนั่น ไอ้กุ๊ก ส่ำตีน <laughs> ส่ำสูบตีนรถ เวงอึ่งลึง นี่ล่ะน้องเนี่ยพี่น้องสิพาลงงมหอย โอ้ย บ่ได้อึดได้แนวอยู่แนวกินหอยก็ได้ สงสารไก่แล้วบัดนี้นะพี่น้อง บอกว่ามันนำมากินข้าวบ่อิ่ม กินน้ำบ่พอเลยนี่ อดเอามาแลงจะกินนะนาง ที่ตนนะพี่น้องไปเห็นกูกล้วยยังกูดอยู่ เบิ่งให้เบิ่งหน้าก่อนพี่น้อง บ่เห็นหน้า เบิ่งหน้าก่อนเนาะ มันสิจบคลิปเอาซื่อๆ ขออนุญาตเด้อมือเดียว ถือกุ๊บพี่น้องลงเก็บหอย อันนี้นะไม้ทั่งพี่น้อง ก้มไปก้มมาไม้ทั่งหน้านาง เอาลงไปเลยพี่น้อง ยังเสียเวลา นี่นะหอยจูบ โอ้ย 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 ก้มบ่ได้พี่น้องเอ้ย หลายอยู่นะ ก้มไปก้มมา กินข้าวอิ่มเพิ่นมาก้ม มันจะมาคักว่าซั่น โอ้ย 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 <laughs> อันเป็น นาตาลีเจ็บขามันยืนบ่อยู่ นี่นะหอยนะ โอ้ย ขออนุญาตบัดคำเด้อ มันอยู่ในไม้ หาอยู่หากินนะแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะทุกคน บ่มีอัน เฮาบ่ได้อยู่ในเมืองในนาพี่น้อง หากิน โอ้ย คันหูดังนี่ มันมาคือเขาหูดังนี่ <coughs> ฮะ หน่วยใหญ่ หน่วยเก่านั่นล่ะ หอยกี้ก็ได้ ได้ต้นบ่ หากบ่เห็น แม่นบ่หอยอันนี้นะ อันนี้ก็แม่น พี่น้อง จะเป็นไงได้นะ โอ้ย จื่อไว้เด้อ ผู้ใดก็ได้ กินข้าวอิ่มแล้วอย่ามาก้ม มันก้มบ่ได้ มันกึ่งเดิ่งอยู่ ตัวหอยพี่น้อง หอย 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 นี่นะหอยนั่น นะ ความบ่ม่วน งมกุ้งงมหอย แต่ว่าต้องเป็นคนบ่ย้านปิงเด้อ ไผย้านปิงแล้วบ่ได้ ลงน้ำบ่ได้ ถือกะละมังน้อยมา โอ้ย บาดหมาน บาดบ่หมานนั่นละพี่น้อง ยุบขึ้นยุบลงนั่นละ <coughs> แต่เก่านะงมไปสิพ้องูปลานะ หมานอยู่เนาะ โอ้ย ข้อยอยากบักคำนางหันใจผืด กินแกง กินแกงอะนะ แกงหัวตาล แกงอันต้นมะพร้าวนะ มานี่ อันเขาเจ้าแกงแล้วบ่กิน อันตัวเขาแกงนั่น ไปกินตัวอ่อนๆ มันน่ะนา มันหวานจ่วยๆ รสเนียนท้อง ปาดหอยนะผู้ ยัดมาในกระต่านะ กระต่าก็มันอยากไหลน้ำพี่น้อง หั่นนะ โอ้ ตัวนี้บ่แม่น หากอาบน้ำแล้วได้นะ ก็ลงมางมหอย เอาแล้วก็อาบอีก ปฏิโสเนี่ย โอ้ อยู่ในเงาไม้นี่ หน่วยบักใหญ่ อย่าขวมเด้อเฮ้ย ขวมแล้วบ่ได้นะ เบิ่งนี่พี่น้อง งมไปงมไปเต็มกำอันเนี้ยนี่ เป็นตาปวดอยู่แบบนี้นะเนาะ จะเคลียร์ยังแตบๆ ผู้ กวดเอากวดเอาได้นะ หมากหินนะมี เฮ้ย หมากหินก็มี ลืม มีหมากหินอันนี้นะ โอ้ย ข้อยอยากมาค้ำนางเหนท้อง นางก้มบ่ได้ คันว่าสิจักหน่อยจั่งสิมาอันงม เพราะยามมันค่ำ เพื่อตัดต่อ เพื่อลงคลิป เพราะยามมันค่ำ แล้วจะเอาแต่เว็นหั้นนะ หมากหินอันนี้นะ ขนาดงมมือเดียวนี่ ยังหมานเด้อ เหี่ยนำก็มี ผู้ นั่น หน่วยใหญ่เด้ หมากหินอันนี้ โอ้ย ผู้ หลายเติบเด้อ งมไปนำ งมไปนำ แถวนี้แหละ มันอยู่แถวง่าไม้ มื้อวานนี่ไปงมหอยทรายพี่น้องอยู่อันแม่น้ำโขง โอ้ย ลืมอัน บ่าวบอยเพิ่นกะโทรศัพท์มาบอก นาตาลีมาเด้อ เพิ่นน่ะมาเอิ้น เพิ่นเอิ้นเพิ่นชวน เพิ่นมีบุญบ้านได้ มาเด้อ เพิ่นน่ะมาให้ได้เด้อ เพิ่นน่ะ นาตาลีว่า จ้า พังเบิ่งว่ะ นั่งกัน ดึงหน้าดึงหลังอยู่ มาให้ได้แล้วว่า เออ เออ จ้าว่ะ นี่นะหอยพี่น้อง ก็ขอบคุณคุณหลายๆ เด้อ ที่เอิ้นที่ชวนบ่าวบอย งมไปนำ เก็บไปนำ เว้าพื้นไปนำพี่น้อง เป็นเอฟซีป่ะ แม่นงมหมากหินนะบ่น้อ นาตาลี บ่ หมากหินเฮาก็บ่เอานี่เด้ นี่หอย นี่เด้ หอยนี่เด้ แต่ว่าตอนงมบ่เห็นเด้อ มันอยู่น้ำพี่น้อง ให้เบิ่งตอนเอาขึ้นมา โอ๊ย โอ๊ย จะไปแล่นไวแท้หอยนะ มันกิ้ง มีปลาเนาะ เต็มกระโคกเลย นี่ละหอยบ่ได้อึด พี่หอยนะ หลายๆ ทุกคน โอ้ย หมากหินอันนี้นะ อ้าว กะต่าปลาไหลไปแล้วน้องบัว กะต่านางไหล ใส่กะละมังน้อย จะมาคึดฮอดหมา อันคุณแม่เพิ่นขาย อันเพิ่นขายหมาตอนนั้นนะ จะมาคึดฮอดนางว่าซั่น ขายให้เวียดพี่น้อง แลกกะละมังนี่แหละ กะหมาคุณแม่แล้วนะก็ยังคึดฮอด คือที่ตนมัน อีกล้วยนั่น อีผู้ไปขุดมันแซงนำนาตาลีนะ ไปไหนได้ ตะคือตาดีตนมัน อันผู้มาซื้อ ผู้มาแลกนั่นแหละ เอาไปแล้วผัดกายเฮือนไป เวลาผัดกลับมาอีก มันเลยจื่อเฮือนเนาะ หมามันละฮ้อง มันจากลงนะพี่น้อง นาตาลีได้ยินออกไปส่องเบิ่งว่า เสียงหมาฮ้อง โอ้ จะมาคึดนำมัน หอย มันอยากลง ฮอดบ่อนฮอดเฮือน มันอยากลงเด้ เช็ดใส่สิ้นเจ้าของนำ อันมือเฮาสิเปิดกล้องก่อน นี่นะ อยู่ในง่าไม้จะไปเฮียงลาย ว้าย หอยเน่า ไป หลุดมือแล้ว หอยปู มาเด้อพี่น้อง มางมหอยนำกัน ลืมเอิ้น ลืมเอิ้น อยากขี้คุยเด้อ ลืมเอิ้น มาแต่จม มางมหอยนำกันอยู่หนองสระ งมปะงมในน้ำก็บ่เห็น มันบ่คือเก็บเห็ดปวก ว้าย แมงมุม แมงมุมชอบตะกัวแล่นมาหาคน ห่วย มันบ่คือเก็บเห็ดปวก มันบ่เห็นพี่น้องเด้อ ก็บ่ว่ากัน งมแล้วไข่เบิ่งนี่แหละ โอ้ย หมากหินอันนี้เฮ้ย นี่นะ หอยบ่ได้อึดนะ หมากหินก็มีปนขนาด โอ้ อยู่ป่าอันนี้มีบ่เบิ่ง ป่าหญ้านี่ ว้าย หอยคันก็มีได้หินะ หอยคันก็มีเด้อ มาได้หอยคัน มาได้หอยคันนี่เนาะ พี่น้อง โชคหมานบาทเดียวนี่นะ หอยปูนานี่เด้นี่ เออ ลงบาทเดียวจะพ้อของใหญ่ ใส่กะต่าเขา อันนี้ก็แม่นบ่เบิ่ง จะคือตัวนี้แม่นบ่ บ่แม่น ขออนุญาตเด้อ ลายตาจักหน่อย อันงูปิ่นหากะต่า กว่า ใหญ่ๆ หอยปูใหญ่ ก็ได้อยู่เด้อพี่น้อง หมานอยู่เด้อทุกคน กะละมังหนึ่งนี่เด้ มาขี้หินอันนี้นั่น แต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะมีแต่ลงขี้ตมนะพี่น้องนางนะ คันบ่ลงขี้ตมก็เข้าป่า ว้าย หอยเน่าเนี่ย มือก็เปียกขนาดนี้ มันอยู่ในป่านี่แฮงหลายพี่น้องนี่นะ จักป่าหญ้าเท่านั้นบ่จัก หอยพอดีนี่คือ แต่คือหอยผู้ชาย หอยบักใหญ่ ว้าย หอยนางเอง หอยเด้อพี่น้องเอ้ย อึดไปสร้างแนวอยู่แนวกินนะ นี่ กุบตกกะต่าน้ำ กุบตกน้ำ เอาบ่ถืก กะต่ากะแล่นหนีไปเฮาแล้วพุ้น ได้พี่น้อง พออ่อม อ่อมพอป่นพอเจียว ขวมอีกเลยเนาะ มือก็เปื้อนๆ ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณคุณหลายๆ สุผู้สุคน ทุกหม่อง โอ้ ตกใจเด้ นึกว่างู ตกใจเด้ผู้ ฮอดไสได้ลืมเลย ขอบใจเด้อ สุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อนที่มาเก็บหอยนาตาลีพี่น้อง ลงขี้ตมนำกันมื้อนี้มื้อเช้า <laughs> ลุกมื้อเช้ามื้อแลงว่าซั่นนะ แต่ว่าถูกอกถูกใจก็กดติดตามไปเบิ่งได้เด้อค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า